เฮ้ยเราได้สมุดเวทคืนมาแล้วนะแต่มีตัวอะไรมาจะเอาอีกนะ
จริงเหรอ ก็ไม่รู้หนูเตรียมพื้น
เราต้นสู้
นั่นไงเอ้ย
นั่นไงไอตัวนั้นใช่ปะที่มาเอาสมุดเวทแล้วก็มาสู้ตีเราอีกอ่ะนี่เน่นี่เน่นี่เน่ออกไปนี่เน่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  มันไม่สู้อะไรเลยอ่ะ
โอ้ยมันหยอดแล้ว
มันตายไปแล้วเหรอ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ย มันเป็นบ้าเหรอเนี่ยหรือว่ามันเป็นอมตะอ่ะมันน่าจะเป็นอมตะ
มันเคลียร์
มันทำสวนมันทำสวนน่ะมันเป็นบ้านี่โดนจับคุกละ
ตีมัน ใช่น่ะใช้ปืน
ในกระเป๋าเรามีอะไรอีกนะ ขวานละกัน ขวานพิสดาร
อ้า วยิงไม่เข้าเลยเอาแซม
เฮ้ย
อันนั้น โอ้ยลูกธนูหมุนแล้วเนี่ยงั้นใช้ดาบแทนแล้วกัน นี่พี่หนูลูกธนู
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะหยุดดีๆหรือจะหยุดด้วย
หมุดอ่ะ นี่พี่หนูลูกธนูหมุดอ่ะ
ขวาน จะหยุดดีๆหรือจะหยุดด้วยขวาน
พี่ หนูลูกธนูหมุดอ่ะหนูลูกธนูหมุด
นี่เนี่ย พี่ดูแล้วพี่ดูแล้วลูกธนูหรือกระสุน
กระสุนหมุด
หมดเม็ดแล้วเหรอ
ใช่หมุดแม่แล้ว
เยอะเกิน เดี๋ยวพี่อ่ะต้นหาอาวุธที่มันดีๆ
หนูเอาดาบไปเลยสู้ เฮ้ย
นี่อาวุธนี้แล้วกัน
มันกำลังลงมาข้างล่าง
ส่วนนี้เอาทิ้งไป
ตี
เฮ้ย มันลงมาแน่
มันไม่ตายอะพี่ นี่ไงมันไหลตกลงมา
เอ้า มันหายไปแล้วอะ อ๋อมันสลายหายไปไง
เย้เราทำสำเร็จแล้ว
แต่มันยังมีอีกเยอะนะน้อง
แต่หนูไปเติมลูกกระสุนมาพี่ นี่พี่หนูไปเติมลูกกระสุนมา
หรอเร็วจังเลยนะ ก็เป็นนางฟ้าสามารถบินไปเอาของใช่ไหมล่ะดีจังเลย
ใช่